เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story หาแนวร่วมครั้งใหม่ 2-3 วันต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจัดเลี้ยงอาหารให้แก่วงญาติของท่าน ณ ที่นี่มีอบูตอลิบ ฮัมซะห์และอัลอับบาสผู้เป็นลุงร่วมอยู่ด้วย เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวปราศัยว่าฉันได้นำสารมาสำหรับมนุษยชาติเพื่อความผาสุกทั้งในโลกนี้และโลกหน้าจะมีใครบ้างไหมในหมู่พี่น้องของฉันที่จะช่วยเหลือเพื่อเผยแผ่สารนี้ที่ประชุมเงียบกริบมีแต่เด็กอายุ13ขวบคนหนึ่งยืนขึ้นกล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ข้าจะช่วยเหลือท่านเขาคืออาลีบินอบีตอลิบนั่นเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามือลูบหลังและพูดว่าเด็กคนนี้คือพี่น้องของฉันต่อไปเขาจะรับงานฉันจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามเขา ในขณะที่คนอื่นๆหัวเราะเยาะเย้ยด้วยความครื้นเครงสนุกสนานที่เห็นมีเพียงแค่เด็กเล็กๆวัยไร้เดียงสาคนหนึ่งเท่านั้นที่เชื่อมุฮัมมัดนับได้ว่าเป็นความล้มเหลวอีกครั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องเผชิญในช่วงแรกของการดะวะห์อิสลาม